สวัสดีครับ อี พี ที่สองกันนะครับผมจะเริ่มเก็บ ขอนยางกันแล้วนะครับผมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมช่วยทำมาดูคลิปกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวไปเก็บขี้ยางก่อนนะครับผม ขออนุญาตยกกาแฟกันนะครับผม เก็บขี้ยางกันนะครับวันนี้เก็บขี้ยางกันลงไปขายกันนะครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมฝากช่อง โจ้สายคอนเทนต์ทำคลิปกันด้วยนะครับผม ช่วยกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกันด้วยครับผมช่วยทำมาดูไลฟ์ช่วยทำมาดูคลิปกันด้วยนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านนาราชท่านทุกคนนะครับวันที่มาอยู่กับช่องโจ้สายคอนเทนต์ทำคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกันด้วยครับผมวันนี้มาเก็บขี้ยางกันนะครับผมอยู่และอยู่สวนนะครับอยู่สวนยางกันนะครับผมอยู่กับช่องโจ้สายคอนเทนต์ทำคลิปกันนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านนารา ท่านทุกคนนะครับคนที่มาอยู่ด้วยกันนะครับผม อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมขอมาจบคลิปเพียงแค่นี้ครับกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมฝากช่องโจ้สายคอนเทนต์ทำคลิปกันด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ